สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายสิพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆค่ะ พี่น้องก็คือ คั่วกลิ้งหมูสับค่ะ พี่น้องนะคะ หมูสับยายซื้อแบบบดแล้วเรียบร้อยมาค่ะ เครื่องแกงค่ะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกนะคะพริกแห้งแล้วก็ขมิ้นนะคะแล้วยายใส่ผิวบักกูดไปนิดนึงนะคะ พี่น้องอันนี้คือแบบหมักจั่งซี้นะคะ ส่วนผักนะคะก็จะมีมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูดซอสแล้วก็พริกโดดค่ะ พี่น้องนะคะ คิดอยากนะคะ พี่น้องเฮ็ดแซ่บๆคลุกข้าวนะคะแซ่บนะคะ พี่น้องตอนแรกว่าสิเฮ็ดคั่วกลิ้งโครงไก่นะคะแต่ขี้คร้านสับนะคะเที่ยสิสับเที่ยสิมา บดอีกค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวก็เลยเอาหมูสับละค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะคั่วพริกให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะพริกแกงของเรานะคะ ผู้ใดมักเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ หรือผู้ใดมักละเอียดก็ตำให้ละเอียดหรือจะปั่นเอาก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าขาดบ่ได้ก็คือขมิ้นนะคะต้องใส่ลงไปหอมค่ะพี่น้องนะคะคั่วกลิ้งต้องหอม นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะใส่หมูสับลงไปค่ะ เอาไว้คลุกข้าวนะคะ พี่น้องเอาไว้กินกับข้าว เป็นแจ่วเป็นเผ็ดๆนะคะคลุกข้าวมันก็แซ่บค่ะนะคะ เปิดไฟแห้งค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนตะหลิวก่อน นี่ค่ะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้มันแห้ง ของเหย้านี่ใส่พริกบ่หลายนะคะ <coughs> เพราะกินกันหลายคนแล้วย้านน้องๆป้าๆเขากินนำบ่ได้ค่ะยายก็เลยใส่น้อยๆนะคะ ส่วนขมิ้นนี่ใส่ได้อีกเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ยังเหลืองบ่พอนะคะของเหย้าสิมักเหลืองอ่อยเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นค่ะยายสิใส่นะคะบักเขือพวงลงไปค่ะ คั่วไปพร้อมกับหมูเลยค่ะ นี่ค่ะคั่วไปเรื่อยๆ จากนั้นค่ะยายจะเริ่มปรุงรสแล้วจ้า ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ รสต้องจัดๆหน่อยค่ะพี่น้องนะคะคล้ายๆอาหารใต้บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นค่ะใส่ใบมะกรูดกับพริกโดดลงไปค่ะ นะคะคั่วไปเรื่อยๆจนแห้งเลยล่ะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมรสในสักนิดนึงค่ะ อืมแซ่บ มีความเค็มความหวาน นิดๆแล้วก็หอมใบมะกรูด แซ่บเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องกินกับข้าวสวยแซ่บแห้งค่ะ นี่ค่ะนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องคั่วกลิ้งหมูสับนะคะเฮ็ดร้อนๆกินกับข้าวนะคะผู้ใดย้านเผ็ดแสบท้องแสบไส้เพิ่มไข่ดาวอีกลูกหนึ่งเอาอยู่นะคะพี่น้องไปค่ะเดี๋ยวเยายกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม้องแจ้งๆหม้องบ่ร้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอาหารไทยง่ายๆค่ะพี่น้องคั่วกลิ้งหมูสับนะคะส่วนเครื่องแกงนี้ยะโขลกเองเลยค่ะพี่น้องตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะพริกแห้งหรือว่าพริกสดแล้วแต่ชอบค่ะแล้วก็ขมิ้นนะคะผิวมะกรูดนิดนึงค่ะนะคะเราสิได้คั่วกลิ้งหอมๆแบบนี้นะคะพี่น้องอย่าโขลกพอหยาบๆนะคะคั่วหมูนะคะหมูสับนะคะให้รวนไปเรื่อยๆกับเครื่องแกงค่ะพี่น้องนะคะค่อยปรุงรสค่ะน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำตาลผงปรุงรสใส่ลงไปผู้ใดมักชูรสก็ใส่รสค่ะพี่น้องนะคะอย่าเพิ่มความเผ็ดอีกก็คือบักพริกโดดแล้วก็บักเขือพวงกรุบๆแหน่นะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะนะคะเราสิได้คั่วกลิ้งที่แซ่บนะคะแซ่บแรงแต่ว่ารสชาตินะคะให้ปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของมักเผ็ดมากกว่านี้ก็สามารถใส่บักพริกได้เลยค่ะใส่ได้หลายนะคะแต่ของเหย้ากินกันหลายคนค่ะพี่น้องก็เลยได้ส่ำนี้นะคะ มาค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเอาถ้วยเอาชามมากินมาอยากมาตักราดข้าวไปด้วยกันค่ะพี่น้องนะคะคั่วกลิ้งหมูสับหอมๆยั่วๆจ้า